สวัสดีเพื่อนๆ แล้วก็น้องๆ ทุกๆคนกันด้วยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Roblox ที่มี map ชื่อว่า Survive the Killer กันนั่นเอง วันนี้เราก็จะพาทุกคนเนี่ยมาเอาชีวิตรอดจาก เอ่อ killer ทั้งหลายแหล่นั่นเองค่ะทุกคน ตอนนี้ก็จะเข้าสู่ช่วงการเลือกฆาตกรแล้วนะคะ ว่าใครเนี่ยจะได้เป็นฆาตกร โอเค แล้วเราก็ได้ชื่อฆาตกรเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แปลว่าเราเนี่ยจะได้เป็น survive นะคะทุกคน นี่คือหน้าของฆาตกรคือจะเป็นผู้หญิงผมเหลืองนะคะ ถ้าพร้อมกันแล้ว เราไปเอาชีวิตกันรอดเอ้ยเอาชีวิตรอดกันเลยทุกคน ไป เกมนี้นะคะ เราจะต้องเก็บขยะ แล้วก็ ก็คือเก็บขยะมาเอาตังค์นั่นแหละ เออ เก็บขยะเอาตังค์เสร็จเราก็ต้องทำการ โอ้ โอ้ เกิดที่ไหนไม่เกิดมาเกิด มันน่าจะเกิดบนหัวเราทุกคน คิดในแง่ดีไว้ คิดในแง่ดี มันน่าจะเกิดบนหัวเรา บนหัวเราแน่นอน อู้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 แดงมาก แดงเดือดมาก อู้ตรงนั้นเลย ตรงนั้นเลยแบบ แดงอ่ะ อุ้ย อู้ อู้มาจากข้างหลัง มาจากข้างหลัง มีเพื่อนต้องการ ขึ้นข้างบนไหมขึ้นข้างบน อุ้ยฆาตกรตรงนี้เลย ออร่า ออร่าตรงนี้เลย เพื่อน เพื่อน เราออกไปช่วย เราออกไปช่วย เพื่อนเพื่อน save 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 หนีก่อนเพื่อน เราหนีก่อนนะ เราหนีก่อน อู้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 ฮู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  Oh my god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  โอ้ แดงมาก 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 อยู่ข้างบนทุกคน มันอยู่บนหัวเรา มันอยู่บนหัวเรา ตอนนี้ยังเก็บขยะไม่ได้เลยสักชิ้นหมดแต่วิ่งหนีฆาตกร โอเค โอเค เราเก็บขยะก่อน เพื่อที่เราจะได้เอาไปขายแล้วก็มีตังค์ไปซื้อ skin ต่างๆ โอ้ god มัน โอ้ โอ้ มันอยู่ตรงนั้น โอ้ย เราเดินสวนกับมันเลย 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 ลงล่าง ลงล่าง โอ้ มันเห็นเรา มันเห็นเราแล้ว มันเห็นเราแล้ว อ้าตายเอออย่างน้อยเราก็ยังเก็บขยะได้อยู่ โอเค ทีนี้เราก็ต้องรอเพื่อนมาช่วยทุกคน เพื่อน help me จ้า ช่วยด้วยจ้า อุ้ยฆาตกรก็อย่ามาใกล้เราเลยป้าเราอยากอยู่คนเดียวอ่ะ เพื่อนจะได้มาช่วยเราได้ เพื่อน เพื่อนตรงนี้ตรงนี้ โอ้โอ้ขอบคุณ thank you มาก thank you thank you โอเค เพื่อนสามารถที่จะอุ้มเราไปฮิวที่อื่นได้นะคะทุกคน ถ้าที่ตรงนี้มันไม่ปลอดภัยเนาะ โอเค เราเหลือขยะสองชิ้นเราก็จะนั้นละ ตอนนี้เรามีชีวิตทั้งหมดสามชีวิตทุกคน ตอนนี้เราใช้ไปแล้วหนึ่ง เราเหลืออีกสองชีวิตนะ ก่อนที่เราจะตุยเย่นะคะทุกคน ตอนนี้เพื่อนตายเยอะมากเลย ตอนนี้เราก็ต้องคิดก่อนว่าเราควรที่จะออกไปดีไหม อ้าวอ้าวตาย มองไม่เห็นอะไรเลยอะไม่มันก็มองเห็นนั่นแหละแต่มันมันมันโลกทุกคนมันโลกมันโลก ถ้าเราอยู่ใกล้ฆาตกรเลือดเรามันก็จะ ลดช้าๆเอ้ย เพื่อนมาช่วยแล้ว เพื่อนมารอดักไว้แน่ๆเลย นี่ไงเพื่อนเพื่อนแกล้งตาย เพื่อนแกล้งตายแน่นอน โอเคโอเค ตอนนี้เพื่อนกำลังฮิวเรานะคะทุกคน เพื่อนกำลังฮิวเพื่อนกำลังฮิว นอนนอนแกล้งก่อน นอนแกล้งตายก่อน นอนแกล้งตายก่อน โอเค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  เออ จบ อันนี้คืออะไรอ่ะ กดได้ มีให้กดได้ ตูมเรียบร้อย ก็เป็นประมาณนี้ทุกคนใช่ ก็คือ เราตายได้สามชีวิต แล้วเมื่อกี้ก็น่าจะเป็นชีวิตที่สามหรือสองก็ไม่รู้อะแต่ว่าตุยเย่ไปละเออตามนั้น สรุปการนอนแกล้งตายของเราก็ไม่ได้ช่วยทุกคน เพราะว่ามันตาดีเกิน แต่ก็เนียนอยู่นะ คือเราทำเป็นนอนอย่างเงี้ย มันก็อาจจะดูเนียนอยู่ เออ ก็เป็นประมาณนี้ทุกคน แล้วเอาชีวิตรอด แล้วก็ชนะไปในแต่ละด่านให้ได้นั่นเองนะคะทุกคน แล้วเราก็สามารถซื้อพวก skin มีด อย่างงี้ทุกคน skin มีด แล้วก็ skin ผีปีศาจอะไรอย่างงี้ได้หมดเลยนะ เดี๋ยวเราไปดูเพื่อนกัน อันนี้ก็จะเป็นฝั่งของฆาตกรนะคะ เขาก็จะแบบว่า คอยอันนั้นอยู่ แล้วสามารถเนี่ย ฆาตกรสามารถฮิวได้ด้วยนะทุกคน สามารถฮิวได้ ก็คือเลือดเราจะตายอย่างช้าๆ เพราะฉะนั้น เราอยู่เราอย่าอยู่ใกล้เหยื่อทุกคน เดี๋ยวมันจะนั้นเกินไป ก็ นั่นเขาเขาช่วยมันละ ดูสิว่าฆาตกรจะ ตามทันหรือไม่ เขาจะตามอ๋อ อุ๊ยอุ๊ยฆ่าได้หลายศพเลยฆ่าได้หลายศพเลย ห้องนั้นฆ่าได้หลายศพเลย นี่มาข้างล่างเจอคนนึง เจอคนนึง ตอนนี้ทางออกเปิดแล้ว ทางออกเปิดแล้วโอ้ยเข้าทางออกหนีรอดไปแล้ว โอ้ my god ตอนนี้นะคะก็ เอ่อ ดูยังไงอะ รอดสามคนเหรอ อีกหกคนตุเย่ my god มั้งไม่รู้ อาจจะผิดก็ได้ทุกคน ก็เป็นประมาณนี้นะ ก็คือแบบ ระทึกใจสุดๆเลย ตอนนี้นะคะ เราก็ต้องรอเวลาเล่นเกมทุกคนต้องรอให้มันแบบว่ามี เลือกโหวตอะไรอย่างนี้นะ นี่อันนี้ก็จะเป็นโหวต map ทุกคน เอา Dead Man Point ไปเลย ไม่เคยเล่น แล้วคนก็โหวตเยอะมาก เป็นประมาณนี้ทุกคน แล้วต่อไปเราก็ต้องไปเลือกฆาตกรนะ ว่าใครจะเป็นฆาตกร โอเค ตอนนี้เราก็มาอยู่ในโหมดเลือกฆาตกรแล้วนะคะทุกคน คนที่จะเป็นฆาตกรก็คือ เฮดแลนด์นั่นเองทุกคน
Wow.
เราได้เป็นฆาตกรแล้ว ซึ่งฆาตกรเนี่ยเราก็เลือกเป็น random นะ มัน random ให้เรามาเป็นไอตัวนี้นะคะทุกคน เพราะฉะนั้น แล้วไปฆ่าคนละเลยทุกคน ตอนนี้เราก็ต้องรอให้ตัวเองเกิดก่อนนะ ตอนนี้เราก็จะให้คนแบบว่าวิ่งหนีไปวิ่งหนีมาก่อน ตอนนี้เราก็รอเวลาอันสมควร คือพวกแบบฮีโร่ไม่ใช่ดิ พวก skin เนี่ยมันช่วยทำให้เราโดดสูงหรือวิ่งเร็วขึ้นไหม ถ้าเกิดใช่เราจะได้ล็อกตัวที่ดีที่สุดไว้เลย จะได้ไม่ต้อง random ไปมาอย่างนี้ เราเกิดแล้วทุกคน โอเค ทุกคนเราวิ่งไปก่อนนั่นไงเจอแล้วคนแรกปา let's go แล้วก็วิ่งไล่มันเลยทุกคน วิ่งไล่ วิ่งไล่ วิ่งไล่มัน วิ่งไล่มันเรียบร้อยฆ่าไปหนึ่งตัวเย่หนึ่ง โอเค แล้วก็มีคนมาช่วยละ แล้วเราก็จะเดินไป เดินไป แล้วมันก็ฮิวเพื่อนได้ แล้วเราก็จะไปฆ่ามัน <laughs> ใช่ทุกคนเราก็จะฆ่าคนเดิม เราจะฆ่าคนเดิมโอ้ระวังกับดักไว้ ระวังกับดักไว้ อุ้ยมันจุก มันจุก มันจุกฉ่ำมาก มันจุกฉ่ำมาก เรายิ่งตัวใหญ่เดินยากอยู่ โอเค ไม่เป็นไรก็ไล่ต่อไปแบบ I don't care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  ตายตัวเย่ไปหนึ่ง โอเค ต่อไปแล้วก็รอให้มันมีคนมาช่วยนะจ๊ะ อย่ามาใกล้ฉันจ้ะ ฉันจะไม่ฮิวแก โอเค มีคนไปฮิวละ เราก็ไปกันต่อแล้ว อยู่ไหนอะอยู่นี่ เดี๋ยวตามอินี่ไปแทนละกันไอ้นั่นฆ่าไปเยอะ โอ๊ย เดินได้สลวนมากทุกคน ด่านนี้มืดมาก หน้าจอมืดมาก ฉัน ฉันเห็นว่ามันอยู่บนหลังคาน่ะ ฉันเห็นมันอยู่บนหลังคา ฉันเห็นมันอยู่บนหลังคาเต็มเลย เรียบร้อยฆ่าไปหนึ่ง เหลืออีกอะไร อะไรกัน อีนั่นมัน อีนั่นมันจะช่วยเพื่อน โอ้ย โอ้ย สลวนมาก เป็นการเล่นที่สลวนมาก เป็นการเล่นที่สลวนมาก ไปจ้า หืม หัวเหลืองเหรอ หัวเหลืองฆาตกรแมปเมื่อกี้ใช่ไหม ไปสอง ไปสอง อีเหลืองมานี่ โอเค โอ้ย ยากเนาะ ไล่คนไปไล่คนมายากเนาะชีวิตอะไปถ้าเราตีมันได้สามครั้งมันก็ตุยเย่ละ ขอให้มันเป็นแบบมีคนตายสักหนึ่งศพก็ยังดีอะเกมเนี้ย บอกเลย มีคนตายสักหนึ่งศพก็ดีละ โอเคฆ่าไปได้อีกหนึ่ง เหลืออีกสิบล้านคน โอเค โอเค คงมีคนช่วยแล้วแหละป่านเนี้ย ไหนดูซิเออยังคานอยู่เนาะ ยังคานอยู่ก็คานต่อไปจ้ะ อยู่ไหนละ อยู่ไหนละ โดดไปไหนแล้วก็ไม่รู้ เอออันนี้ก็ยังคานต่อไปเนาะ ยังคานต่อไปแต่สังเกตดีกว่ามันไม่ใช่คนที่ตุยเย่ มันไม่ใช่คนที่ตุยเย่ มันคือคนที่แอบเนียน แล้วฉันก็ดันเชื่อด้วย ตามนั้นทุกคนตามนั้น โอเค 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 ตายไปแล้วหนึ่ง ตายไปแล้วหนึ่ง มีคนติดกับดักหนึ่ง ติดกับดักหนึ่ง แล้วก็รอดกับดักเราไปได้ละ งั้นติดกับดักตรงนี้เลย โอเค เราใช้กับดักหมดแล้วทุกคน ใช้กับดักคุ้มมาก อีนี่มา อีนี่มา อีนี่มันล่อเราเว้ย มันล่อ มันโดดไปไหนของมันน่ะ มันโดดทีมันหายตัวไปเลยทุกคน ดูดิ มันโดดทีหายตัวไปเลย โอเค เราต้องไปหาคนอื่นเนาะ คนอื่นเหรอ อยู่ที่ไหนล่ะ มีคนติดกับดัก มีคนติดกับดัก ไม่รู้ว่ากับดักจะอันนั้นเมื่อไหร่ อ๋อ มันโดดหายไปแล้ว อะไรอ่ะ คือคนเรามันจะกระโดดสูงอะไรได้ขนาดนั้น เนี่ยกระโดดสูงมาก คือเจ๊ไปอยู่บนนั้นแล้ว งงมาก ไม่เป็นไรทุกคน เดี๋ยวเราก็หาแถวตรงถนนกลางนี่แหละ เดี๋ยวมันก็มีคนออกมา ไปที่ทางออกอยู่ดีเห็นไหม เราก็จะเห็นรูปคนต่างๆ ฆ่ามารไปหนึ่งเรียบร้อย ทีนี้ก็ไปตรงนู้น สารทิศอีกมากมาย มีใครอีกไหมจ๊ะ มีใครอีกไหม ตรงนี้ใครอะ ตรงนี้ใคร ตรงนี้ใคร ตัวเย่ มีใครอีก เราสามารถฆ่าไปได้สามคนนะคะทุกคน แล้วก็หนีรอดไป สามคนเหรอ อืม นั่นแหละ ก็ประมาณครึ่งหนึ่งทุกคน ก็ ก็ดี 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 ตอนนี้เราก็เลเวลยี่สิบละ ก็ดี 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 ไม่ได้แย่ ก็ครึ่งหนึ่งอ่ะ สามสามก็ครึ่งหนึ่งก็ไม่ได้แย่ ทุกคนก็ไม่ได้แย่ โอเค เรามาอยู่กันที่ด่านที่สามนะคะ เราก็จะเลือกเป็น เป็นโรงงานละกัน เป็นโรงงาน แต่ว่าโรงงานเล่นไปแล้วอ่ะ เอา Skate Zone ดีกว่า เฮ้ย แต่ว่าคนเลือก Classic Fairground เยอะกว่า แล้วเราก็ได้ด่าน Classic Fairground นั่นเองค่ะทุกคน ต่อมาเราก็จะมาเลือกฆาตกรนะคะ ว่าใครจะเป็นฆาตกรในด่านนี้ นั่นก็คือเฮดแลนด์อีกแล้วทุกคน เฮดแลนด์เป็นฆาตกรอีกแล้ว ครั้งนี้มันสุ่ม Slender Man มาให้ จะพร้อมแล้ว เราไปกันเลย ทีนี้เราก็ต้องรอนะคะ ให้ผู้คนเนี่ยทำการวิ่งกันก่อนทุกคน ทำการวิ่ง เรากระโดดก็เท่าเดิมนะ เดินก็เท่าเดิมก็ไม่มีอะไร เอ้ย ก็เดินเร็วขึ้นนิดนึง เดินเร็วขึ้นนิดนึงนะ สัมผัสได้ โอเค เราเกิดละ ไป let's go อยู่ไหนกัน เจ้าพวกเหยื่อที่น่ากินของฉัน พวกแกอยู่ไหน แล้วฉันก็เผลอตกลงมา อ๋อ ยังมีทางเดินได้อยู่ อืม เป็นการเกิดมาที่แบบ เกิดมายังไม่เจอใคร เอ้ย เจอแล้ว เจอคนนึง เป็นผู้สาว เรียบร้อย ตุเย่ โอเค ต่อไปนะคะ อย่า โอ้ อย่ามาใกล้ฉัน อย่ามาใกล้ฉัน วิ วิ อย่ามาใกล้กันนะเธอ อย่ามาใกล้กัน เฮ้ย เจอแล้ว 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 อุ้ย ทำไมคนเรามันกระโดดสูงกันจังเลยอ่ะ งั้นไล่นี่ต่อละกันจบ ตามนั้น เออ เรียบร้อย สวย ไปตรงนี้ อุ้ย มันกระโดดกันสูงจังอ่ะเจ๊ พวกเจ๊กระโดดสูงกันอย่างนี้ไม่ได้นะ พวกเจ๊อ๋อ หายไปไหนกันแล้วอ่ะ หายไปไหนกันแล้ว เรียบร้อยไปหนึ่ง แล้วก็ไล่ไปค่ะ ไล่ไปทุกคน อุ้ย ทำไมมันกระโดดกันสูงจังเลยอ่ะเจ๊ อืม วางกับดักไปเลย วางกับดักไปเสร็จแล้วไงต่อ อืม ก็ไม่น่าจะมีใครนะ แต่ก็น่าจะมีคนไปช่วยเพื่อนแล้วแหละ นั่นไง เมียนี้ เมียนี้ เดี๋ยวเราตามหัวน้ำตาลไปนี่มันชอบโดดสูงไม่ชอบเลย โอเค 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 ตายไปแล้วหนึ่ง ตายหนึ่งใช่ไหม ตายหนึ่ง เพราะฉะนั้น ตายหนึ่ง ตูม ไป ไปนี่ต่อ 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 หืม ดีนะที่คนแบบว่ามันผมให้เราเห็นบ้างอะวางกับดักไปเลย จะพวกโดดสูงนักใช่ไหม โดดสูงนักใช่ไหม โดดสูงนักใช่ไหม ฮะ โดดสูงนักใช่ไหม โอ้ย มันยากจังเลยอะ มันก็ไม่ได้ยากหรอก แต่พวกนี้มันชอบโดดสูงกันอะ ทำยังไงให้โดดสูงขนาดนี้ เดี๋ยวตามหัวม่วงไปละกัน ไม่รู้ว่ามันดูเป็นเหยื่อที่น่าคิดว่าน่าจะโดนเราสอยได้อะ อืม เรียบร้อยไปหนึ่ง แล้วก็ไงต่อ เจอหัวส้ม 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 กระโดดไปแล้ว กระโดดไปแล้ว แล้วไงต่อ เจอหัวเหลือง กระโดดไปนู่นละ เออ ไปอยู่ข้างบนกันใช่ไหม เออ อยู่ข้างบนกันดีนัก ก็ลงมาสิ ก็ลงมาเลย หืม ฉันก็ขึ้นมาได้นะ เจ้าพวกนี้ โอ๊ย หัวม่วงอ่ะ โคตรแบบ โคตรแบบอยู่ใกล้อ่ะ แต่ไม่ ไม่เคยโดนเราวันนั้นสักทีนะ ไม่เคยโดนสักที โอ๊ย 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 โดนปั่นหัวไม่ใช่เรื่องตลกนะจ๊ะ โอ๊ย กับดักก็หมดละ ไม่เป็นไรทุกคน เราก็ยังวิ่งไล่ต่อได้ ไปกันต่อ วิ่งไล่ต่อไปจ้ะ จนกว่าเราคิดว่าเราจะต้องได้ฆ่าพวกมัน ก็ให้พวกมันวิ่งเล่นกันไปเนี่ยแหละ เออ ก็โดนไปอีกหนึ่งนะ เดี๋ยวตามอีนั่นไปดีกว่า ตามอีนั่นไป ตามอีนั่นไป ให้ ให้พวกมันช่วยกันไป ให้พวกมันช่วยกันไป เดี๋ยวตามอีหนุ่มนี่ เรียบร้อย ต่อไปตามอีนุ่นไปต่อ ตามอีนุ่นไปต่อ โอเค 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 ก็ปล่อยให้มันช่วยกันไปนะคะทุกคน เราก็จะไล่นี่ต่อนะ เราดูซิ แม่สาวน้อยตรงนี้น่ะ มาแล้ว มาแล้วจ้า มาแล้ว โอ้ย ตายสิ ตาย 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 ตายสิ อุ้ยไม่ตายให้ ใกล้กันขนาดเนี้ย คือยังไม่ตายให้กันอีก ก็ ก็วิ่งกันอยู่อย่างนี้แหละ ก็จบแค่นั้น เออ เรียบร้อย จึงไปไงต่อ ทางออกจะเปิดในอีกสิบวิทุกคน อีกสิบวิ อีกสิบวิ มีคนติดกับดัก คนรอดจากกับดักละ โอ้ คนเยอะเลย คนเยอะเลย อันนี้ก็มันไปกันละ เดี๋ยวเรามาตรงนี้ก็ได้ ใครนี่ก็ได้ ใครนี่ก็ได้ โอเค ไปอีกหนึ่งเรียบร้อย ตุยเย่แน่นอน โอ้ย มีหลายคนเลยที่หนีไปได้อะ เรียบร้อย หนีไปเยอะเลย เราฆ่าไปได้สามคน แล้วก็หนีไปได้ห้าคนนะ อุ๊ย อันนี้ไม่ดีละ คือคนรอดเยอะเกิน ไม่เป็นไรจ้า ไม่เป็นไร ก็ ก็เล่นไปเดี๋ยวก็เก่งเองทุกคน ใช่ เล่นไปเดี๋ยวก็เก่งเอง ก็ ก็เป็นประมาณนี้ทุกคน เออ โอเคค่ะทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปในวันนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ and subscribe ให้กับช่อง bgcolor Game ด้วยนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้เราต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้ว แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ใครอยากให้เล่นอีกก็สามารถคอมเมนต์ได้ หรืออยากให้เล่นเกมอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้ ไปกันแล้ว บ๊ายบาย